ไม่มีใครคุย
เธอโสดเหรอ
เฮ้ยฟาร์ม
อะไรนะที่ได้ยินโสดโสดเหงาเหงาอ่ะหรือว่าเธอโสดเหรอ
ก็ดิถ้าไม่โสดจะนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้หรอ
แล้วเธออยู่กับใครเธอไม่มีเพื่อนไม่ใช่เหรอ
ฉันมีเพื่อน แต่แค่เพื่อนไม่ว่างอ่ะ
อาน่าเธอเปิดใจให้เราได้ยังเราอะทั้งหล่อ
แต่เราไม่ได้ชอบคนที่ภายนอก
เฮ้ยอาน่าแต่หล่อนะ
เป็นไงล่ะ สมหน้า
วายไม่เจ็บหรอกแค่นี้เอง
ฮะ ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเนี่ย
ทำไมเธอเกลียดขี้หน้าฉันขนาดนี้ฉันพยายามปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองก็เพื่อเธอดูสิ่งที่เธอทำกับฉันสิเอาแต่เดินหนี
รู้ตัวปะว่ายิ่งทำตัวแบบเนี้ยยิ่งไม่ชอบ
ตั้นเดี๋ยววันนี้ไปรับผลสอบกัน
โอเคได้
ไป
ไป เฮ้ย เฮ้ยรุดเฮ้ย
ขับพี่กะตั้น
โอ้โห
เป็นไงเราหนักมากไหมตั้น
ไม่หนักเลย
ไหวไหมเนี่ย
สอบผ่านแล้ว
เย้
งานพวกเราปิดเทอมแล้วดิ
เย้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยบัว
แล้วมันวิ่งทำไมแล้วรถชนมันก็รถชน
แต่เราก็ดูแล้วไม่มีรถเหมือนกันแล้วเธอถ้าสมมติเธอเดินถอยหลังแล้วมันเดินไม่เห็นมันเนี้ยเธอก็โดนชน
ประเด็นคือเธอวิ่งชนเรา
ประเด็นคือทำไมเดินประเด็นตรงนี้
ไม่เธอเราอยู่ข้างหน้าเธอก็ต้องมองดีเราอยู่ข้างหลังเราไม่เห็น
ไม่ เราวิ่งมาเร็วเรามองไม่เห็นเหมือนกัน ขนาด เห็นไหมล่ะเถียงไม่ได้หรอกเว้ย
ปิดเทอมมันก็ยังมากวนฉันบ้าหรือเปล่าอ่ะ
เอ๊ะ รวมมันชอบบัว
คอยดูนะถ้าพรุ่งนี้ฉันเจอมันนะฉันจะจัดการเอาคืนมันแน่
ได้เลยเดี๋ยวฉันช่วยจัดการเองแก
ไอ้แก๊งพวกผู้หญิงอ่ะมันอ่ะวางแผนจะทำอะไรกับเธอก็ไม่รู้มันแค้นที่เธอวิ่งไปชนมันเมื่อตอนเย็นเนี้ย
เฮ้ย แค่นี้เนี่ยนะ
แม่เราต้องพาเราไปต่างจังหวัด แต่ว่าถ้าเราอยู่อ่ะเราคงได้ช่วยเธอแน่ๆเลยเธอน่าจะต้องปลอดภัยเลยตั้น
โทรหาบัวมาเล่นกันที่สนามดีกว่า ฮัลโหลบัวโอ้แกพอดีว่าปิดเทอมแล้วอะฉันเงาเงาอะแก ว่าจะชวนแกมานั่งเล่นที่สนามอะแกว่างปะ อ๋อจริงเหรอ โอเคไม่เป็นไรแกตั้งใจเรียนนะ โอเคบ๊ายบาย โอ้ย บัวก็เรียนพิเศษ ปิดเทอมแล้วอุตส่าห์มานั่งเล่นด้วย อ๋อ รุด
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
อ้าว ทำไมฝากข้อความอ่ะ
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
เอ้า อีกแล้ว ทักไปเลยทักไปเลยรุดแกว่างปะ รุด ทำไมรุดไม่ตอบเลยอ่ะ โอ๊ย ปิดเทอมทั้งที แทนที่จะมีเวลาเล่นกับเพื่อน แล้วดูดิ เพื่อนแต่ละคนก็มีคู่กันทั้งนั้น แล้วรุดก็ไม่มาอีก โอ๊ย ฉันก็เลยต้องมานั่งเหงาๆโสดๆคนเดียวอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ ปิดเทอมทั้งที โอ๊ยทุกคนอยากเล่นด้วยอ่ะ ไม่มีใครคน
เธอโสดเหรอ
เฮ้ยฟาร์ม
อะไรนะที่ได้ยินโสดๆเหงาๆอ่ะหรือว่าเธอโสดเหรอ
ก็ดิ ถ้าไม่โสดจะนั่งอยู่คนเดียวแบบนี้เหรอ เฮ้ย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 ทำไรอ่ะ ทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็นั่งเป็นเพื่อนเธอไง นั่งสองคนอ่ะจะได้ไม่เหงา
เออ ไม่อ่ะ ฉันอยากเหงาคนเดียว
เอาหน้าเราด้วยสิ
พ่อคะเดี๋ยวไปเรียนพิเศษก่อนนะคะ
เออ ดีแล้ว ใช้เวลาช่วงปิดเทอมให้เป็นประโยชน์ ดีดี
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอ๊ยไม่ต้องตามมา
ไปด้วย ต่อด้วย
ตามมาทำไม
ก็เราอยู่กับเธอ
แต่เราไม่ได้อยากอยู่กับเธอ
แล้วเธออยู่กับใครเธอไม่มีเพื่อนไม่ใช่หรอ
ฉันมีเพื่อน แต่แค่เพื่อนไม่ว่างอะ แล้วก็อีกอย่างนะ นายไม่ต้องมาอยากอยู่เป็นเพื่อนฉัน ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับนาย
โอ้โหปากร้ายซะด้วยสเต็กเลยอ่ะ เฮ้ย ถ้าเข้าหาอาน่าตอนเนี้ย อาน่าต้องเกี่ยวแน่เลย หรือว่าหล่อไม่พอวะอาน่าก็เลยไม่ชอบ ถึงเวลาทำตัวหล่อแล้ว
อะไรของฟาร์มวะ ตามอยู่ได้น่ารำคาญ
เฮ้ยมันเจ็บใจอยู่เลย ชนแค่นิดเดียวเองก็มันด่าอยู่ได้ ทำยังไงดีวะ อ๋อคิดออกละ นี่ไงสวยนักหรือไงได้ฟังคอยเลยฟันให้ดำๆไปเลยนี่นิดเดียวเสร็จแล้วนี่ส่งไปเลยครับ
โอ๊ย โอ้เป็นคนหล่อแล้วก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ย สวัสดีครับอาน่า ผมหล่อแล้วยังครับ อาน่าเธอเปิดใจให้เราได้ยังเราอะทั้งหล่อ
แต่เราไม่ได้ชอบคนที่ภายนอก
เฮ้ยอาน่าแต่หล่อนะ
หล่อแล้วไง เราไม่ได้ชอบคนที่ภายนอก
หยุดตามมาได้แล้ว
โอ้ยกูสาแต่งหล่อเขาก็ไม่ชอบหรือว่าผู้หญิงเขาไม่ชอบ คนดีวะ ต้องเจอแบบแบด
โอ้ยเรียนพิเศษเหนื่อยมากเลยเนี่ย ใครส่งอะไรมา ไททันเหรอเฮ้ยนี่ไม่เอารูปเราแต่งทำบ้าเลยเนี่ย
โอ้ย ถึงกับด่าเลยเหรอวะ <laughs> โอ้โหสะใจว่ะจะเอาอีกรูปไหม
ได้ ยังหัวเราะอีกใช่ปะเดี๋ยวฉันแต่งรูปนายกลับมาคอยดูอันนี้เลยสิกระโปรง นี่ไง เป็นไงล่ะ สมหน้า
วายไม่เจ็บหรอกแค่นี้เอง
ฮะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอเนี่ย ทำไงวะให้มัน
โอ้ย เหนื่อย โอ้ยกว่าจะหนีมาได้แล้วเมื่อไหร่รุจจะติดต่อกลับมาเนี่ย คิดถึงจะแย่แล้วเฮ้ย แต่ยังไงรุจก็มาไม่ได้นี่หว่า รุจกลับต่างจังหวัดอ่ะ ไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
อาน่าอยู่นี่นี่เองเป็นคนปกติ เธอก็ไม่ชอบเป็นคนหล่อเธอก็ไม่ชอบงั้นก็เจอแบบคนเป็นแบดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอาน่า
แต่งตัวอะไรของมันวะ
เป็นไงล่ะทรงแบดอย่างเราอะพอที่จะมัดใจเธอได้แล้วยัง
นี่เล่นอะไรของนายเนี่ย ติ๊งตองว่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวอาน่า
อะไรของนายอีกอะ
ถามจริงเหอะ ฉันทำอะไรให้เธอทำไมเธอเกลียดขี้หน้าฉันขนาดนี้ฉันพยายามปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองก็เพื่อเธอดูสิ่งที่เธอทำกับฉันสิเอาแต่เดินหนี
รู้ตัวปะว่ายิ่งทำตัวแบบเนี้ยยิ่งไม่ชอบ อย่าตามมาอีกนะน่ารำคาญ
โถ่ย ฉันไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกสักวันหนึ่งอ่ะฉันจะทำให้เธอมาชอบฉันให้ได้คอยดูนะอาน่า เขาแต่งตัวยังไงทุเรศชะมัด เฮ้ยอาน่า
ฮะ คิดว่าไม่รู้เหรอว่าเดินตามมา มองไม่เห็นเลย หายไปไหนแล้วอะหายไปก็ดีจะได้ไม่ต้องเดินตามอยู่ น่าเบื่อ เลิกตามได้ก็ดี ฉันจะได้อยู่แบบสบายใจ
คิดเหรอว่าฉันจะเลิกตามเธอ ในข่าวว่าอาน่ากลัวตุ๊กแกนี่นะ งั้นจัดละกัน ถ้าเราโยนตุ๊กแกใส่อาน่าอาน่าจะตกใจอาน่าก็จะกลัวจากนั้นอาน่าก็วิ่งเข้ามากอดเรา คิดแล้วก็โรแมนติกเลย
ฟาร์ม นี่อย่าบอกว่าเป็นฝีมือเธออะ
ใช่ฉันเองอะแล้วทำไมอะ
ก็เพราะว่านายเป็นแบบนี้ไงฉันถึงไม่ชอบทั้งที่รู้อยู่ว่าฉันกลัวตุ๊กแก แต่ยังเอามาแกล้งฉันอีก นี่เหรอวิธีการจีบผู้หญิงของเธออะ โคตรทุเรศเลย
อาน่าฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าเธอจะโกรธขนาดนี้
นี่ฟาร์มมันยังไม่เลิกตามอีกเหรอ วันก่อนฉันก็ด่าให้แล้ว
เออจริงๆแล้วเราชอบบัวนะ
เธอชอบบัวได้ไงวะ
โรคจิตจริงๆอะ
เธอเกลียดเราขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่ามายุ่ง
ไอ้ตั้นยังตามรังควานอยู่ได้อะ
โอ้ไม่ต่างอะไรกับฉันเลยเนี่ยเด็กใหม่อะตามจีบฉันอยู่ได้
แล้วช่วงนี้เธอไม่ได้คุยกับใครเลยเหรอ ก็ไม่ได้คุยกับใครนะ
ตั้นอยู่ไหนวะตั้นอยู่ไหนวะ
ไปสักที
เออ จริงด้วย
นะ3 2 1เริ่ม
แล้วก็อีกอย่างนะ นายไม่ต้อง
นะ3
ไปหนึ่งครั้งเลย
ห้องเขาเข้ามากสีฟ้าเสื้อสีฟ้าหมอนสีฟ้าหนังสือของก็สีฟ้าลำโพงสีฟ้า ท่านใช้ชื่อสีฟ้าเหรอครับ
โห
แม่คุณกา
แม่คุณกา
แม่เปียก
ทำไมเธอเกลียดขี้หน้าฉันอย่างนี้
รอบหนึ่ง3 2 1เริ่ม
ทำไมเธอเกลียดขี้หน้าฉันอย่างนี้ ทำไมเธอเกลียดขี้หน้าฉันอย่างนี้
เย่